เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมมาอบคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพักคก้าไกลเส,สด็จทิพพันธ์และชนเผ่าพื้นเมืองท่านประธานครับผมเป็นคนภาคเหนือครับอยู่บนดอยด้วยนะครับอยากจะมีประเด็นที่จะมาพูดถึงท่านประธานนะครับในยติของคุณเพชรัตน์ใหม่ชมพูนะครับที่ว่าเราจําเป็นจะต้องศึกษาเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจภาคเหนือครับท่านประธานครับท่านประธานครับก่อนที่ กรรมธิการจะได้ศึกษาเนี่ยผมคิดว่าคําถามที่จําเป็นและสําคัญสําหรับกรรมธิการที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ยผมคิดว่ามีอยู่หลายเรื่องประเด็นแรกก็คือว่าถ้าเราจะทําเศรษฐกิจภาคเหนือนเนี่ยเรามีต้นทุนอะไรบ้างผมคิดว่าอันนี้ต้องชัดเจนนะครับท่านประธานแล้วต้นทุนที่มีอยู่เนี่ยเราจะทําอย่างไรกับมันคําถามที่สองครับท่านประธานการทําเศรษฐกิจ พิเศษเศร,รษฐกิจภาคเหนือนที่เราพูดกันตรงนี้นะครับใครเป็นคนได้และใครจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบถ้าเราแยกแยะไม่ได้นะครับผมคิดว่ากระบวนการที่ลงไปเนี่ยเรามักจะเห็นตลอดว่ามันจะมีกระบวนการที่ขัดแยง้งขัดข้านประท้วงเพราะฉะนั้นคือผมคิดว่าภารกิจสองเรื่องนี้จะเป็นภารกิจของกรรมธิการที่จะจําเป็นจะต้องศึกษาดังนั้นผมก็เลย จะภิปรายในหลักการในยตินี้เพื่อเป็นกรอบให้กรรมธิการในการศึกษาถกเถียงกันในชั้นกรรมธิการครับผมจะมองในภูมิสังคมของภาคเหนือทั้งหมดครับท่านประธานผมว่าจะมีอยู่3าประเด็นนะครับท่านประธานครับอยากให้ไฟสื่อได้ขึ้นด้วยนะครับผมมีแค่สไลด์เดียวครับท่านประธานครับผมจะมองบริบทของภาคเหนือใน3าประเด็นนะครับท่านประธานอันที่หนึ่งคือด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายชีวภาพอันที่สองคือความหลากหลายของผู้คนและวัฒนธรรมอันที่สามก็คือความเป็นเมืองชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านสามบริบทสามประเด็นนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักพื้นฐานที่จะต้องมองแล้วก็ที่จะต้องลงรายละเอียดก่อนที่จะลงว่าจะทําโครงการอะไรจะทําอะไรหนึ่งสองสามสี่ท่านประธานครับผมมาที่ประเด็นแรกครับคือประเด็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมความหลากหลายชีวภาพ ต่าประธานย้อนไปเมื่อประมาณเป็นร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับประเทศตวะวันตกได้ล่าอาณานิคมนะครับได้เข้าไปยึดพื้นที่ในเอเชียหลายประเทศนะครับประเทศไทยก็เกือบจะเป็นอนณานิคมแต่แว่ากระบวนการต่อรองก็คือเรื่องผลประโยชน์ผลประโยชน์ที่สําคัญที่นําไปสู่การต่อรองเจราจาก็คือทรัพยากรธรรมชาติว่าด้วยเรื่องของไม้ต่าประธานครับต้นน้ําปิงวางยมน่าน เป็นพื้นที่ต้นน้ําของเจ้าพระยาและในอดีตคือเป็นพื้นที่สัมป,ปทานป่าไม้ทั้งหมดครับท่านประธานประเด็นต่างๆเหล่านี้ผมพยายามยกตัวอย่างว่าในอดีตต้นทุนของเราที่มีความสําคัญและมีความจําเป็นก็คือทรัพยากรป่าไม้หากเราจะทำเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับเราย้อนกลับไปดูเรื่องต้นทุนเหล่านี้และพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ สถานการณ์ปัจจุบันในพื้นที่เราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ที่ป่าต้นน้ำมีการปลูกเพื่อเศรษฐกิจโดยเฉพาะข้าวโพดนะครับนำไปสู่เรื่องของ soil erosion การพัดลลายของหน้าดินแม่น้ำมีปัญหาใช้สารเคมีในมิติการพัฒนาเศรษฐกิจถ้าเรามองเรื่องนิเวศฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในแง่ของการสร้างพื้นที่สีเขียวหรือว่า green economic เศรษฐกิจสีเขียวผมคิดว่านี่เป็นประเด็นที่กรรมวิการจะต้องคิด ต่อจากเรื่องของการสร้างป่าสร้างไรายได้นะครับท่านประธานครับเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวันนี้ประชาชนในพื้นที่ทําเต็มไปหมดเลยครับท่านประธานแต่ว่ายังติดปัญหาเรื่องข้อกฎหมายอยู่ในเขตป่าทําอะไรก็ไม่ได้ขอใบรับรองก็ไม่ได้จัดกระบวนการอะไรต่างๆก็ไม่ได้ผมถามว่าตรงนี้จะทํำยังไงในมิติทรัพยากรเรามีทรัพยากรไว้ด้วยเรื่องยาสมุนไพรครับท่านประธานภาคเหนือมีหมอเมืองนะครับหมอเมืองคือหมอพื้นบ,บ้านแพทย์แผนไทยเนี่ยน,นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเคยต่อสู้กันมันมีความขัดแย้งว่าเป็นหมอเถื่อนวันนี้ทรัพยากรเหล่านี้อยู่ในเต่ไปหมดแล้วครับในวงจรธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสปาไม่ว่าจะเป็นกรมแพทย์ทางเลือกนะครับเรื่องของการพัฒนาตัวความหลากหลายทางชีวภาพเรามีฐานทรัพยากรเยอะมากครับท่านประธานครับวันนี้ยังติดข้อกฎหมายนะครับ ผมเคยไปถามผู้ประกอบการเล็กๆในภาคเหนือนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประเทศไทยเนี่ยไปซื้ออะไรเขาไปซื้อ,อยาดมครับท่านประธานยาดมเล็กๆที่มันทํามาจากพลายทามาจากสมุนไพรอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการพัฒนาฐานความหลากหลายชีวภาพซึ่งมันเป็นต้นทุนของภาคเหนือเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่กรรมธิการจะต้องเอากรอบนี้ไปพิจารณาเพื่อที่จะดึงเข้ามาในกรอบของการพัฒนาเศรษฐกิจครับบริบทที่สองครับท่านประธานคือบริบทเรื่องของความหลากหลายของผู้คนและวัฒนธรรม ต้องยอมรับนะครับว่าภาคเหนือมีผู้คนที่หลากหลายมากครับท่านประธานเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่มีอยู่17เจดชาติพันธุ์ครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดแม่ฮ่องสอนดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆทั้งบนที่สูงและพื้นราบนะครับท่านประธานคนที่มาท่องเที่ยวทุกวันนี้อาศัยความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นเฉพาะตรงนี้นะครับมาศึกษาวิถีชีวิตวัฒนธรรมเสื้อผ้าอาภรณ์อาหารสม,มุนไพรต่างๆเหล่านี้ อันนี้คือต้นทุนที่เราจะต้องมองครับท่านประธานว่าเราจะหยิบยกขึ้นมาได้อย่างไรผมไปแอบดูของนโย,ยบายของประเทศจีนครับท่านประธานเขาเรียกว่าชนชาติกลุ่มน้อยนโย,ยบายส่วนกลางสนับสนุนให้กับชนชาติกลุ่มน้อยแต่ละมณฑลนะครับได้มีการบริหารจากการตัวเองจนนําไปสู่การเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวและนําไปสู่การส,สร้างเศรษฐกิจผมถามว่าตรงนี้มันคือต้นทุนหรือไม่ในการคิดพิจารณาที่จะวางกรอบเรื่องการศึกษาเรื่องนี้ ผมเสนอว่าเรื่องนี้มีความจําเป็นที่จะต้องศึกษาในบนพื้นฐานความหลากหลายของผู้คนท่านประธานครับเรายังมีเรื่องของอาหารครับท่านประธานกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าวันนี้มีอาหารประจําจังหวัดนะครับจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับท่านประธานอาหารที่เราพูดถึงเนะี่ยคืออาหารก็เป็นยาได้ครับท่านประธานเพราะนั้นคือความหลากหลายของผู้คนเนะี่ยมันไปปรากฏในเรื่องของการแต่งกายภาษาพูด เรื่องอาหารเรื่องของการใช้พื้นที่หลากหลายมิติครับอันนี้คือต้นทุนที่สองครับท่านประธานท,น,นที่กรรมธิการจะต้องมาพิจารณาประเด็นสุดท้ายครับในบริบทว่าด้วยเรื่องของเมืองที่ติดชายแดนท่านประธานครับผมไล่ตั้งแต่จังหวัดตากแม่องสอนเชียงรายพยาวน,าน่านลงมาทางอุตร,รดิตถ์ท่านประธานครับเรามีประเทศเพื่อนบ้านที่ติดเราเนี่ยครับเรามีด่านอยู่4ประเภทท่านประธาน คือด่านพรมแดนก็คือพรมแดนติดกับตรงด่านเลยครับอันที่สองคือด่านถาวรอ,อันที่3คือด่านชั่วคราวอันที่4ี่คือช่องทางทาง,ทางธรรมชาติคําถามของผมก็คือว่าผมกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ในอาณาจักรล้านนาท่านประธานครับมันมีการทําค้าขายระหว่างเชียงตุงเชียงใหม่ลางช้างและทางพม่านเนี่ยมาเป็นพันๆปีท่านประธาน วันนี้สิ่งสําคัญที่สุดก็คือว่าการจัดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในแต่และประเทศที่ติดกับพวกเราเนี่ยครับมิติการบริหารชายแดนผมอยู่ในกรรพิการชายแดนนผมคิดว่าอันนี้ยังเป็นข้อปกพรองนะครับจุดอ่อนที่เราจะต้องพิจารณาและที่สําคัญก็คือว่าวันนี้สถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉยพาะทางประเทศพามา่าอํานาจรัฐซึ่งเรารู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นของทหารแต่สถานการณ์วันนี้ ความเสถียรภาพในการนำของอำนาจต่างๆเหล่านี้มันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วมันมีความสุ่มเสี่ยงเพราะนั้นการที่จะพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษกรณีชายแดนเนี่ยผมคิดว่าการคิดบริบทที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มอื่นๆเนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานสุดท้ายครับท่านประธานสิ่งที่ผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งกรรมธิการเพื่อที่จะศึกษาเรื่องนี้นะครับทำอย่างไรหากมี แผนหรือมีนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจในภาคเหนือแล้วเนี่ยผู้คนในพื้นที่ต่างๆจะไม่ถูกละเลยจะไม่ถูกทำให้เขาเป็นคนขยับออกไปเป็นคนชายขอบของชายขอบเขาจะมีพื้นที่มีตัวตนมีศักดิ์ศรีและได้ประโยชน์จากโครงการนี้ได้อย่างไรขอบคุณมากครับท่านประธาน